เออ
อันนี้มาเข้าเอิญค่อยเลยหัวหน้า
เอิ้นหยัง
เอิญค่อย
เอาคือค่อยแห้งแท้
มันใหญ่
ที่อันบ้านข่อยบ่เอิ้นค่อยใหญ่เด้
เอิญยังหัวหน้า
มันใหญ่ปานนี้เอิ้นโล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 
ป้าอีนี่ขาเข้ากูอีกนี่ เออมันถึงหน้าผากกูซะ
ลูกน้องข่อยแห้งเก่งแต่ละคนมันสอนข่อยดีขึ้นอย่างนี้
สอนมาในหัวหน้า
เอาข่อยนี่ลูกน้องเป็นกระเทยหลายนอกก็เลยบ่ยอมแพ้กระเทยคือกัน
ที่
ที่แรกเขาปะ อันเอียงลอยแค่ลอยแค่ว่าสั่น
เออ
ลอยแค่แม่นหยังสูลอยแค่ว่าสั่น
อะไรลอยแค่
ข่อยไปไล่สดข่อยก็เลยว้าว
ที่
เพราะว่าอันโรยมาเลยโรยมาเลยไล่สดต่ำบกฮุง
เออ
เพราะว่าให้ห้อยอัน
เออ
ก็อันบักกะทินเขาบอกว่าโรยเลยค่ะโรยก่อนข่อยก็เลยว่าอ๋อโรยแค่โรยแค่ก็ว่าเขาหัว ขวนข่อย
มันแปลว่าหยังหัวหน้าป่ะนี่
ค่อยข้างๆนี่แล้ว
โอ๊ยเนาะ
นี่
เอาน้ำเขา
เขาอีแพรลี่เขาอีหยังก็อีตาเต
เออ
มานี่แพรลี่
มา
ก็ได้ยินเขาว่าเป็นพระเอกครับแต่เมื่อนี้ รูปรอขึ้นอย่างในตัว
ครับผม
คือลิงบอกโก
เอาสวัสดีครับผู้หน้าครับ
ผมมาล่ำย้อนนี้นี่นะบ่
ผมมาล่ำนอนนี้นี่ท่อกสเจ็ดปีกว่า
เออบ้านนี้
ไอ้มันคือเบาถึงเถอะเนาะ
เอา ว่าถึงตัวสูสอดแจ้งมือขึ้นนี่
เจซีได้ผ้าสอดแจ้ง อีหนูไม่ได้สอดแจ้งดิ
สันหลาน เท่าๆนี่ละผ้ามู
มาแม่นในหัวหน้า
ฮะ
คอยซ้อมแต่ลูกผู้เดียวสอดแจ้งดิ
เตี้ย
เออ
ส้มนี่เด้
เออ
มามาอาจารย์ตัวมามานี่ลุยใส่ละนี่ลุยนี่ลุยสีล่ำได้เหมือนเดี๋ยวให้ไอ้นิ้งล่ำก่อน
สมควรแล้วหนาก่อนสมควรแล้วหนา
นี่ลุยสีล่ำมาเนี่ย
หัวหน้า
ฮะ
เงินอะไรกับผ้าลูกน้องไว้ผ้าใส่เลียนนี่เพียง
มันบ่แม่น
ตายอยู่ดอกมันเป็นโรคหอนหัวใจผุดติค่อยกว่านั่น
บ่แม่นใส่เลียนเจ้าก็เว้าไปเนาะ
บ่แม่นตี
เมื่อคืนข่อยพาแล้วไหลสดฮอดตีสามตีสี่แฟนคลับโอนเงินมาไล่แม่เดี๋ยวบุละสามพันสี่พัน
เอาก็บ่เอิญข่อยเนื้อหัวหน้า
เอาเจ้าข้าอันไปนี่ลุยบาอยู่เขาก็เลยว่าโอนมาเทละห้าร้อยเทละสามร้อยเขาโอ้ยมาเนี่ยนะหันก็หันหลังให้ยังกว่าเดี๋ยวนี้ อันบายหำหมอแค้นเนี่ยผู้ละห้าร้อยผู้ละสามร้อย
นี่
สภาพที่ได้ก็เลยเป็นแบบนี้หำก็เลยปู
แม่นตีพี่
มันตื่นมือติค่ะวะนะ
มันตึงมือ
โอ้ยเป็นผ้ากันบายดูโพดติ
พ้นเนียงหลายโพด
อุ้ยค่อยเลยมันบอกเขียเพราะสิเนียนกินบักปอบมึง
เขาเจ้าก็ค่อยๆเนียงเนียงไปเนียงมากเขาเจ้าก็พ่อได้อยู่ได้กินด้วยเลยล่ะครับ
ตีโอ้ย เอ้า เขาเดี๋ยวไปหาที่หามึง
หาต้มมึงเงินหมอแค้น
โอ้ป้าด น่าคลิกนี่กระเป๋าแค้นมวนบักปอบนี่ก็เลย เอามาสิเด็ก มาหลอกกับกูเด้อกูสี่เบิร์ดได้นี่ กูเห็นโควิดที่ไม่ได้สี่มาสามเดือนหรอได้นี่
ฟังไล่แค้นขอนแก่นลำลองลำล่า บ่อยากสักไปเวลาห่างมาลัยขอบคุณกับคุณพี่น้อง ที่อยู่ทางด้านไล่สดครับผมทั้งมือ สี่พัน ท่านนะครับผมขอบคุณทางด้านอุบลสายันซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดขอบคุณทีมงานบ่าวภูไทยสตูดิโอครับ
เตรียมพร้อมเด้อลุยเขาอยู่ซองวิญญาณมึงเหรอเด้นี่
โอ้ย
คอยว่าหันได้ตาย
ลองล่าลองล่า
โอ้ตีรองล่าตีเอา
จนเวลามอไก่ สิได้ห่างกันกายไปคนกำลำมันเอิน พวกลูกหลานว่าให้เตือน หมอลำลาลงจากคาน ตาเว้นแจ้งส่องมา เห็นพลุงแม่ป่า สันสาดโลกสิขึ้นกับอีกมือใดละนอ ครับสิพบกันในวันนี้ นาเวทีฟังจนแจ้ง เบิ่งบทบาทการแสดง หมอลำเรื่องหัวสว่าง มาเสียดายบาสีห่าง ไปคนทางห่างบ้านพาคุณท่านเจอบ่ลืม หัวใจแสนป่าเปื้มแฟนลืมแก่นเป็นแรงหนุนซึ่งน้ำใจมาลัยคน ให้เพิ่งบุญพระคุณลำ มาฟังลำบัดขึ้นบ้าน ให้พ่อแม่สุขสำราญคืนบ้านให้เรื่องเลือน มีเงินแสนเงินหมื่นทุกวันคืนจะพบกลุ่มพาคุณคุ้มอย่าหม่นหมอง ดีใจหลายอายและน้องที่มาซอยเป็นแรงใจพวงมาลัยย่อยกยืนมาบ่ลาเบน แสงตาเวน นั้นมาฟอง ขอบฟ้าเป็นสีทองเลยจำต้อง สิลาก่อน ผู้แสดงก็อิดอ่อน ผู้ฟังลำก็อ่อนลาสงเหงาห่วงบ่ได้นอน ใจขี้น้ำอ่อนตอน ผู้สาวเพิ่นสิไก่หนีหน้าเวทีสิมาพบอีกบ่นอ พระนางเอ๋ย คนงามเอ๋ยแฟนอาย ยืนยิ้มทรงยกไกลลายหยับมาพี่ไอ สิสาง โดนปานไหนก็ตามสาง อย่าลืมกันเด้อย่อสู้ ให้เธอหูอายคิดถึง ส่งสายตาซึ้งซึ้งแต่หัวคำจนล้ำจบการแสดงกระจนคมพี่ศิลา ก็เด้อน้อง สายตามองแต่น้ำเจ้า บาดสีห้างใจงามอย่าลืมอายเด้อสู่ปอย คิดฮอดกันวันละน้อย โบกมือลา เอิ้นสั่งน้อง เอาเสียงร้อง แม่นส่ง ทาง นี่น้อง
โอ้ยเสียงดีปานหมาอีหลี
ห่วย
เสียงดีคักพี่น้องประทับใจชอบใจพี่น้องตีชมกันมาสำหรับ
ฮะ
ครับผม
ไลฟ์สดรอบที่สิบหกนะคะ
แมนครับ
ค่ะ
รอบที่สิบเจ็ดซื้อบัตรจองตั๋วต่อได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกที่หนึ่งว่ามือใด
ครับ
นะคะเพราะว่าหลากหลายผลงานการแสดงทุกคนมีส่วนรวมเบิดนะคะแต่ละส่วนเขาก็จะดูแลกันไปในแต่ละส่วน
ครับผมแล้วก็ ทุกรอบจะมีงานโชว์นะครับผมโชว์ฝากตอนพี่น้อง
ใช่ค่ะเออ
เอฟ ซี นะครับ
แต่ว่า
หมอลำหนิงเล่าล่ำตะวันเจ้าคือไปอ่านกินมือกล่อง
หัวหน้าคะแพ้
ฮะ
มือกล่อง
แพ้แพ้ลี่
คอยได้ยินอยู่เนี่ยเดี๋ยว
แพ้ลี่ส่งซิกก็มือกล่อง
มือกล่อง
เด้
เขามาเน็ตให้สิไหม
เป็นยังไง
ว่าแมน
วังข่อยแหงได้ยินมีไอซีเบา
ว่าจังใด
วางไหน
มือกล่องก็เป็นตาสีแต่ปะนะ
ตู้ข่อยหากินน้ำกันตัว
แม่นบ่
เขา
ขันซุ่มขี่ขาไปใส่เดี๋ยวข่อยสิไปน้ำเขาโลด
เด้อันพี่มีเขาจะจังไหนก่อ
จ้า
ผู้ใดก่ออีแพรรีบางใดก่อ
แพ้ลี่พะนะ ส่งซิกกับมือกล่อง
อันใด
โอ้ยมึง
มันแปลว่าอย่างเจ้าแน่น่ะนะ
มึงยังโง่เลยหมีเขา
อีหลีได้แม่ลูก
เขาบอกว่าปลั๊กไฟหลุดอีห่ามึง
เอาติ
เออ
เออ
พัดลมโอ
อ๋อปลั๊กไฟมันห้ลุดก็เลยเฮ็ดจังซี่
เอาหนูคิดไว้เองติสัน
คิดอีนี่คิดเลิกให้
เอาหนูก็คิดแน่แหละเนาะมาตั้งขวางตั้ง
เจ้าคิดว่าจังไหนอีให้
คิดว่าเข้าส่วนไปสันกี
ว่าก็ว่าโลด
อีหลีแพ้หลีพระเนตรอีหลีคิดว่าแพ้หลีส่วน
อืม
อีแพ้แพ้แพ้ไหนเพิ่งเห็นรูปแพ้
มือกล่อง
อันนี้พ่อแม่นเสียปากแล้วแหละ
เป็นอย่าง
คือมันมาแหละสันกีเลยนะ
มาอาจารย์ต้อยเอาเต้นเอา ยันตะบเดถอดนี่ลุยนี่เอาขี้นี่ลุยเด้เอาขี้นี่ลุยเด้ ล่ำล่าเด้
เอานักก็เตียวเสียเขาในค่อยออกนอกถ่าเลยบัดนี้
อาจารย์อาจารย์ตั้มครับยิ้มหน่อยครับ
บ่
อาจารย์ตั้มครับมาฟ้อนใส่แคนด้วยกันไหมครับ
กูอยากให้มือแสกทั้งเป่าทั้งยิ้มเฮ็ดได้บ่
ถามปลาตอดเบิ่ง
ไปบอกทั้งไหนทั้งเป่าทั้งยิ้มแล้วเถาแล้วแล้วเฮ็ดว่าเป็นดอก
ถามแล้วสิเครียดดิ
ว่าไหนจะว่าให้ลูกน้องว่าไหนจะว่าให้ลูกน้อง
เอา รับอาจารย์สั่งว่าหน่อยดาวเหนือรับมาดิ
ล่ำเตยเด้
ดิ
เตยเตย
หาขี้ก่อน
เออ
หัวเป่าแค้นเมียรับมาหากินไงเถอะบัดนี้
คนละคนคนละคนบ่บ่แม่นบักเตี้ย
ดิ
เอาจุมาเสียแม่สูแม่สู
สู่เขาอีเฒ่าสู่เขา
นี่ก็ได้
แล้วนะสมควรแล้วนะอีฉันขอลาญาติพี่น้องมีงานเกี่ยวของให้เอาหลานมาลำบ้านลูกนั่นบ่โดนเอานั่งรถยนต์ไปข่าวเดียวเงินทองไม่เกี่ยวขออย่างเดียวให้ไปถึงกันขออย่างเดียวให้ไปถึงกัน ก่อนจะได้จากลา เอาก่อนจะได้จากลาสู่ขาพลาให้รับเอาเถิดนา ส่วนฉันละจะได้จากลาส่วนฉันละจะได้จากลาเพราะเวลามันมาประชิดใกล้จำใจจำใจจะได้จากจร ขั้นเด้อกะเด้อคอน ขั้นไก่ขั้นไก่กันแล้วกำเป็นนี้มันมาหนามจองขอลาพวกพี่น้องกะลุงป่าคู่สุคนนั่นลานาละนวลนา ลานาละนวลนาอีฉันขอลาเนาะไปแล้วอีฉันขอลาเนาะไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นหยัง
หมอล่ำกับอันหมอแค่มาทำกันอยู่บอก
มันก็ได้ว่าน้ำการ
เป็นน้ำมือกองได้ตีว่าถือขี้เดี๋ยวนี้
เออ
โอ้ย
ล่ำล่ะบอกคือหน้าล่ำแดดไม่ยุ่ยแหม่
เอาแล้วล่ำแล้ว
ล่ำแล้ว
ล่ำล่ะ แม่มึงว่าทองอากายาน
เอาเต้ยลาค่ะทีละ
หมอหมอแค้นฝากข่อยมาเบา
วางไหน
อันลงมาจากไหนก่อนบางหันนี่
อีฉันก็ลาแล้วเนาะ
เห็นหีหมากินเขาก็บ่แซ่บเห็นหีหมากินเขาก็บ่แซ่บเห็นหีคนมันค่อยแข็ง
โอ้ย
มาล่องคลองเถอะ
ไปเต้ยอ่ะพี่หมีเต้ยล่าพี่น้องค่ะ
เรียนดีๆเรียนดีๆมาเรียกเสียสีทุกคนอาจารย์เฮ้า
ว่าอยากจากพี่น้องเวลาของมาลัยค่ะว่าอยากไกลจากเจ้าไปนั่นน่ะจนมา
จากกันในมือนี้เพื่อพบกันในมือหน้าค่ะพี่น้องไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่มีวันเลิกลา เมื่อหน้าจังมาพบมาพอกันไหมเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ขอให้สมหวังวันนี้ขอให้สมหวังอวยพรมายังพวกน้องพี่เกษมเปรมปีท่านสุขีมีชัยขอให้ท่านสดใสสว่างดังใจใจมโนขอให้ท่านสุขโขมีถึงหลังตอนั่งชาสบายมีถึงหลังตอนั่งชาสบาย มีเงินหลายเป็นล้านงานเดินเดินให้เงินทองความมัวมองก็จะมาอยู่ไกลไกลเป็นท่านผู้ฟัง ฟังเธอสู้เป็นผู้นอกก็ให้เด่นเป็นทหารนอกก็ให้กานำหน้าเพิ่นบ่เศร้าอย่ามีเอามีห่วงความไพ่นอกก็ให้ห่างอย่างน้ำทั้งก็ให้พ่อแบงแรงเศร้าให้ซื่นบาน สำราญเถิดท่านผู้ฟังสำราญเถิดท่านผู้ฟังอวยพรมายังพลังสุขเสียสมสุขชั่วนาตาปีสมสุขชั่วนาตาปีสุขสมเรื่อยเถิดพี่น้องไทยบรรณสดใสหัวใจเชิญบาน ขอให้มาดเงินใส่นันทิดาไว้ใช้ความหมายห่างในตำรวจรักษาหมู่บ้านกำนันพอพองทหารราชการมีนาพวกชาวนาชาวอ้อยชาวไห้นอกก็คือกระทั่งทำสวนมันส่วนก่อทั่วแตงอย่ามีปงพวกคนลงทุนค่างานเดินเดินเงินของความมัวมองก็อย่ามาอยู่ไกลให้ไกลเป็นท่านผู้ฟังเด้อท่านผู้ใหญ่คนไข้นี่นาผู้ใหญ่คนไข้นี่นาที่ฉันขอลานอไปแล้วที่ฉันขอลานอไปแล้วไปแล้วไปแล้วนอไปแล้ว
เอามันต้องจังหวะนี่ติ เอาอีกปะล่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะคำใดที่พี่น้องตีชมเขาจะนำมาปรับปรุงแก้ไข ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ขอบคุณทุกความรักความเมตตาที่มอบให้แสงทองฟินแลนด์ขอบคุณทีมงานหางเครื่องอาจารย์นักดนตรีนักร้องทุกคนทีมงานทุกท่านทีมงานตากล้องบ่าวผู้ไทยทีมงานเครื่องเสียงอุบลสายันซาวขอบคุณทุกความรักความแพงความเมตตาขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่รอดปลอดภัยอยู่รอดปลอดโควิดหากว่ามีพี่น้องคงบ่มีเฮาในเมื่อนี้เพราะฉะนั้นเฮาต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยหัวใจให้พี่น้องมีความสุขขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ